ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
นี้นะครับที่กับตอนเย็นเนี่ยจะพาไปวัดชัยวัฒนาเวลาเขาขอเขา
เรียน กิจกรรมทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้
กำลังศึกษาอยู่นะครับชั้นปีที่ 4 ก็ใกล้จะจบแล้วส่วนพี่ๆทั้งสองท่านนะครับก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาของเราทั้งสองท่านเลยนะครับ
เอาเฮ เอาเฮ
เอาเฮ
ไหว้ครูเสร็จสับ
เอาเฮ
วันนี้ค่ายว่าน่าคิดวันนี้งานแล้วก็น่าคิดเป็นงานคณิตศาสตร์นะสิ
เฮ เอาเฮ
ตัวเต็ง เอวเด้งแล้วจะด้วยสิ
ค่ายคณิตคิดไว้
ก็เป็นสอง
2 คูณ 1แล้วก็เป็น2
แล้วถ้า2 คูณ 2ก็ได้เท่าไหร่
4 1เป็น3 3 คูณ 1เป็น3ถ้า3 คูณ
ต่อก็เพลง
ขอขอบพระคุณ
บริบูรณ์ชอบธรรมดี คณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศาสตราจารย์ดร.ยงวิมลเลนบุรี ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์ ก่อนอื่นผม ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดี ทำหน้าที่ประธานในพิธี ที่กรุณาสละเวลามาเปิดการประชุมวิชาการด้านคณิตศาสตรศึกษาครั้งที่ 10 ในหัวข้อ 2 ทศวรรษการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้สู่สมรรถนะการคิดขั้นสูง Transforming through Thailand Lesson Study incorporated with Open Approach ในวันนี้
ภาพในการจัดประชุมวิชาการด้านคณิตศาสตร์ศึกษาครั้งที่ 10 ในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงานของท่านนายกสมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา จะเห็นได้ว่าทางด้านคณิตศาสตร์ศึกษา มีบทบาทสำคัญในการศึกษายุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก ด้วยวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ฝึกให้นักเรียนได้รู้จักคิด หาเหตุผลและแนวทางแก้ปัญหาด้วยตนเอง กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา เป็นหนึ่งในองค์กรที่จะแก้ปัญหาคุณภาพการศึกษาของประเทศ จากกลุ่มวิจัยคณิตศาสตร์ศึกษากลุ่มเล็กๆทำงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ในพื้นที่ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการวิจัย จนกระทั่งมีการจัดตั้งสมาคม ซึ่งก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคลากรทางการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงสร้างเครือข่ายการทำงาน ทั้งในระดับสถาบันอุดมศึกษา โรงเรียน หน่วยงานทางการศึกษาต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นับเป็นตัวอย่างของหน่วยงานที่ทำเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมการศึกษามหาวิทยาลัยเครือข่าย และทุกท่านที่ตั้งใจและทุ่มเทกับการทำงานครั้งนี้
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และผู้ร่วมทาง ออนไลน์จาก การแลกเปลี่ยนความรู้ของกลุ่มคนที่ทำงานด้านการศึกษา และเห็นถึงเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากร และการวิจัยด้านคณิตศาสตร์ศึกษาแก่สมาชิกและผู้สนใจทางคณิตศาสตร์ศึกษา มีการเผยแพร่ความรู้และงานวิจัยทางด้านคณิตศาสตร์แก่ ศึกษาแก่ครู นักการศึกษานักเรียนร่วม และมีโอกาสต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมประชุมวิชาการด้านคณิตศาสตร์ศึกษาครั้งที่ 10 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะประทับใจในการต้อนรับของมหาวิทยา
แล้วก็ ขอเรียนเชิญนะครับทั้งสามท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
ถ้ามีเป็นวิดีโอบอกได้นะคะ
ไปรับชมได้ช่วงที่